8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 82 ก็ 40 11 รอบ 40 ก็พอ 10 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 อันนี้เฟส A สมมติเฟส A นะครับเฟส A อันนี้ต้น อันปลายอันนี้ก็ปลายครับปลาย สิ่งที่จะลงต่อก็คือเฟส B เฟส B จะลงช่องนี้ครับแล้วก็นับไป6เว้น6ลงช่องที่7ครับ หลายคนจะลงไม่ถูกนะครับแล้วก็มอเตอร์มีปัญหา ตามนี้ไม่มีปัญหาแน่ครับ ต้น A ปูนต้น A นี่ต้น B นะครับ อันนี้ต้น A ต้น B ต้น C วันนี้รวบกันครับ รวบ มัดเชือก